เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมารีวิวอีกหนึ่ง Dokkan Festival นะครับผมสาวน้อยแห่งจักรวาลที่ 6 นะครับผมที่ใช้พลังแห่งโปตาร่ารวมร่างกันนั่นเองนะครับผมกับเคฟรานะครับผมเคฟราไงจะใครละนะฮะกับผู้นำ rapid growth นะครับกับประเภท universe6 นั่นเองนะครับนำ universe6 เนี่ยคี3ทุกอย่าง 170 เลยแต่นำ rapid growth คี3ทุกอย่าง 150 เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกตรงๆเลยนะว่าทีมนะครับผมแย่ทั้งคู่นะฮะ Universe 6เนี่ยเอาจริงๆก็มีแต่เคลคาริเคลคาริแล้วก็เคลคารินะฮะเพราะฉะนั้นใครไม่มี LR เคลคาริเอ่ยไม่ได้ทำเคลคาริเอ่ยก็จะไม่มีทีมไม่มีอะไรเล่นเลยนั่นเองนะครับผมจะเอาฮิตโตะไปก็กระไรอยู่นะครับก็จะมีโบตามาเกตากับฟลอสนะครับผมที่เหมือนจะดูดีแต่ก็ไม่ใส่ไปก็จะดีกว่านะครับผมตอนนี้ก็ยังมีการ EZA เพิ่มขึ้นมานะครับผมนั่นก็คือเจ้าคาลิฟากับเจ้าเคลเหลืองนั่นเองแต่ก็ <laughs> ท้ายดีที่สุดนะครับผมคือตัวนี้จะเฉิดฉายได้ต่อเมื่อเจ้าเคฟราสีเหลืองนะครับที่เป็นผู้นำโปตาร่าตัวเก่านั้นจะได้รับการ EZA เมื่อไหร่ตัวนี้ก็จะได้รับการเชิดชูขึ้นไปเมื่อนั้นนะครับผมแต่ในเวลานี้ก็ยังเป็นตัวละคร Dokkan Fest ที่ค่อนข้าง Meh อยู่นะครับพอสมควรเลย แต่จะดีขนาดไหนหรือจะ Meh เท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องไป test ด้วยกันนะครับผมมาดูในส่วนของท่าไม้ตายก่อนนะครับผมเป็นตัวที่สามารถ stack attack ได้นั่นเองนะครับยิ่งตียิ่งแรงไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถ lower defense ศัตรูได้นะครับผมแล้วก็มี passive ตั้งต้น defense มาให้ 100% นะครับผมแล้วก็มีพลังโจมตีบวก 100% เมื่อตีท่าไม้ตายนั่นเองนะครับผมซึ่งเมื่อตีท่าไม้ตายเนี่ยมันก็จะได้รับการบวกอีกแบบหนึ่งซึ่งมันจะบวกเยอะมากนะครับผมแล้วก็ additional attack อีก 50% นะครับผมกับโอกาส 50% เช่นกันในการลบการโจมตีทุกอย่างของศัตรูนะครับผมถ้าเกิดว่าเก็บลูกแก้วสีอะไรก็ได้ 6 ลูกขึ้นไปนั่นเองนะครับผม6ลูก6ลูกขึ้นไปเหรอฮะ6ลูกขึ้นไปเหรอครับนี่มันเกมเก็บลูกแก้วที่แท้ทรูนะมันเก็บเยอะมากเลยนะเพราะมันอยู่จักรวาล6มาเลยต้องเก็บลูกแก้ว6ลูกนะครับผมแล้วก็สามารถเปลี่ยนร่างได้เมื่อเข้าเงื่อนไขที่กำหนดนะครับผมอันนี้ตัวเพื่อนนะครับเขาก็เดินกระดานใส่ equip เบิลมานะครับซึ่งบอกเลยว่า cri นำเป็นอะไรที่ถูกแล้วนะครับผมอันนี้เขาก็ใส่เบิ้ลมาเพื่อได้รับผลของการที่จะตีเบิ้ลเอา attack stack attack เพิ่มนั่นเองก็แล้วแต่ใครจะเลือกนะฮะจะไป cri สุดทางก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเอาเบิ้ลต่อเนื่องมาก็ได้นะครับผมแต่แนะนำว่าเอา critical นำจะดีที่สุดนะครับสำหรับเจ้าเคฟราตัวนี้นะครับผมก็มี link skill ที่ค่อนข้างโอเคนะครับครึ่งหนึ่งเป็นของทางฝั่ง Universe นะครับอีกครึ่งหนึ่งเป็นของทางฝั่งโปตาร่านะครับผมเพราะฉะนั้นก็สามารถเล่นได้ทั้ง 2 ทีมเลยนะ สามารถอยู่ในทีมโอตาร่าก็ได้นะครับผมแล้วก็อยู่ในทีม Universe ได้เช่นกันนะฮะแต่ที่แน่ๆต้องมีพวกเคลคาริเคลคาริอะไรพวกนี้อยู่เยอะแยะนะครับผมแล้วก็อยู่ใน category มากมายนะครับแต่ก็เท่านั้นแหละนะครับเล่นจริงๆก็ได้ไม่เท่าไหร่นะไม่กี่ cat เพราะว่าเงื่อนไขเยอะมากนะครับจำกัดเยอะมาก เป็นการแปลงร่างแบบ passive นะครับผมนั่นคือไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองนะครับเอาอีกแล้วนะฮะแต่ก็ยังดีนะครับที่ทุกการแปลงร่างเป็นการทำให้มันเก่งขึ้นนะครับผมมาเป็นร่างนี้นะครับก็มีลิงก์เปลี่ยน1อันนะครับเป็นลิงก์ซูเปอร์ไซย่ามาแทนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของท่าไม้ตายเนี่ยก็จะเป็นการ raise attack เหมือนเดิมแต่จะเป็น greatly lower defense ขึ้นมาแทนนะครับก็ค่อยๆแบบแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันแปลงร่างมันจะดีขึ้นนะฮะแปลงร่างก็ง่ายได้นะครับผมเข้าสู่ turn ที่ 3 แค่นั้นเองนะครับผมไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเลยนะฮะเมื่อโผล่หน้ามาตั้งแต่ turn ที่ 3 เมื่อไหร่จะอยู่ turn ที่ 4 จะอะไรก็แล้วแต่ก็นะแปลงร่างตรงนั้นนั่นแหละนะฮะก็คือได้แปลงร่างทันทีเลยเข้า turn มาแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าทันทีเลยนะฮะ defense ตั้งต้นขึ้นมาเป็น 150% นะครับแล้วก็ Attack 150% นะครับเมื่อยิงท่าไม้ตายแล้วก็ Additional อีก 50% กับโอกาสในการหลบอีก 50% เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเก็บลูกแก้วได้มากกว่า 6 ลูกขึ้นไปนะครับตั้งแต่ 6 7 8 9 10นั่นนะฮะก็ 6 ลูกเหมือนเดิมนะแทนที่จะเหลือ 3 เหลือ 5 อะไรอย่างงี้นะไม่นะครับก็ยังเก็บ 6 ลูกเหมือนเดิมก็จะตี boost พลังโจมตีนี่มันจะถูก boost ขึ้นมาราวๆแบบ 275% something อะไรประมาณนี้นะคือมันจะตีแรงพอสมควรนะเพราะว่ามันเป็น mechanic การบวกแบบซ้อนกัน 2 ชั้นเป็น passive ชั้น 2 ทั้ง 2 อันเลยนะฮะมันก็เลยบวกค่อนข้างเยอะมันไม่ใช่150บวก50ไงมันจะบวกอีกอัตราหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้ร่างนี้ก็ยัง Meh อยู่นะครับผมไปถึงร่างสุดท้ายนะครับผมกับเคฟราซูเปอร์ไซยัน2นะครับผมสามารถแปลงร่างได้เมื่อเลือดมากกว่า 60% ขึ้นไปนะครับผมตั้งแต่ turn ถัดไปที่สามารถแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าได้นั่นเองนะฮะนั่นคือ turn ที่5นะครับอย่างไวที่สุดหรือ 6 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็แล้วแต่ว่าเกิดเข้ามาแล้วพยายามเลี้ยงเลือดให้ดีแล้วกันนะฮะเอาเลือดให้มันเต็มไว้จะได้แปลงเป็นซูเปอร์ไซยัน2เคฟราให้ได้เพราะยิ่งแปลงร่างก็ยิ่งเก่งนะครับตัวนี้เป้าหมายก็คือแปลงร่างให้ได้ไวที่สุดนะฮะร่างสุดท้ายก็ยังเป็นการ stack attack เหมือนเดิมนะครับแต่เป็น massively lower defense นะครับผมลด defense ศัตรูถึง 80% เลยแต่ก็เท่านั้นแหละ <laughs> นะฮะคีบวก2 defense บวกให้ 160% นะครับผมแล้วก็ยังมี attack บวกอีก 160% นะครับเมื่อยิงไม้ตายพร้อมกับโอกาสในการหลบที่ติดตัวมาให้เลยอีก 50% นะครับโดยที่ไม่ต้องเก็บลูกแก้วอะไรทั้งนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเก็บลูกแก้วได้ 6 ลูกนะครับก็จะยิงไม้ตายเบิ้ลให้นะครับผมซึ่งมันก็จะทำให้ตัวนี้มันสามารถยิงไม้ตายใน turn หนึ่งได้ถึง 3 ครั้งก็จะ stack attack เพิ่มได้โคตรเร็วนั่นเองนะครับผมแต่ก็ตั้งแต่ turn ที่ 5 เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจว่า ก็อาจจะดีหรือเปล่านะ แต่ก็เดี๋ยวต้องไปลอง test กันดูนะครับ ไหนๆเราก็เจอเพื่อนตัวดาวรุ้งแล้วนั่นเองนะครับ แถมยังมี Active Skill ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ เมื่อเจอกับศัตรูประเภทเพียวไซย่าหรือว่า Universe Survival Saga นั่นเองนะครับ กด Active Skill ได้แล้วสามารถเปลี่ยนลูกแก้วจากสีเหลืองให้กลายเป็นสีแดงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตีเข้าลูกสี1 turn ด้วย เอาเรื่องอยู่นะ แต่ก็แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะได้ใช้กับพวกโกคูอะไรพวกนี้นะ ถ้าเพียวไซย่านะครับ เจอโกคูเจอเบจิต้าพวกนี้งันโงนนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วให้กลายเป็นสีเหลืองเพื่อช่วยให้ตัวเองเก็บลูกแก้วสีแดงได้ดีมากขึ้น มัน ก็ดีนะมันต้องการเก็บลูกแก้วเยอะๆนะครับ นั่นคือการเล่นเคฟราตัวนี้นั่นเองนะครับผมส่วนทีมนะครับผมที่ผมจัดมานะครับผมก็มีอยู่หลากหลายทีมเลยเดี๋ยวลองไปดูทีมก่อนก็ได้นะฮะในทีมนะครับผมก็จะมีทีมของเขานะครับนั่นคือทีม U6 นั่นเองนะฮะทีมที่น่าจะแบบนะก็อย่างที่บอกไปต้องรอเคฟราตัวนี้นะครับได้รับการ EZA ก่อนนะครับเพราะเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่สามารถเปลี่ยนลูกแก้วได้นะครับเปลี่ยนสีม่วงเป็นสีเหลืองคืออย่างน้อยหาคนเปลี่ยนลูกแก้วให้มันก็จะดีนะฮะแล้วก็จะมีวาโดสตัวนี้นะครับผมที่อยู่ในทีม U6 support ได้พอสมควรนะ support ทีมUniverse 6 ได้นะครับ Sibling Bond ได้ Mon of Master ได้ Realm of God นี่คงไม่ได้มีใครที่อยู่ในประเภท God เลยกับฝั่ง Universe 6นะนอกจากวาโดสกับท่านแชมป้านั่นเองนะครับผม ซึ่ง ถ้าเกิดมีตัว Universe 6 อยู่ใน rotation เดียวกันเนี่ยวาโดสก็จะเปลี่ยนลูกแก้วให้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นการช่วยให้เจ้าตัวเคฟรามันเก็บลูกแก้วได้ง่ายขึ้น หรือมีวิธีหนึ่งก็คือ2ตัวหลักก็เป็นเล่นอะไรก็เล่นไปนะครับ rotation หลักนะครับผมแล้วก็เอาเคฟราเนี่ยไปยืนตำแหน่ง 3 ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะได้เก็บลูกแก้วได้ง่ายขึ้นก็เป็นวิธีเล่นที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะก็เอาตัวที่มันบวกกันเยอะๆมันไม่ต้องสนใจก็เคลียร์ลูกแก้วให้เคฟราเก็บไปนะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับด้วยการที่ 2 ตัวนี้เนี่ยมันแปลงร่างโดยที่เราบังคับไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับเขายืนแยก rotation กันนะครับผมถ้าเกิดว่ายืนใน rotation เดียวกันเนี่ยก็ต้องมาแย่งลูกแก้วกันอีกนะครับผมแย่งลูกแก้วกันตั้ง6ลูก2ตัว12ตายแล้วนี่มันเกมเก็บลูกแก้วที่แท้ true นะไม่ไหวจะเคลียร์นะฮะสามารถเล่นในทีมโปตาร่าได้นะครับก็น่าสนใจดีนะไปยืนตำแหน่ง3อะไรเงี้ยนะแล้วก็ช่วยเพื่อนดูนู่นดูนี่ให้ตีบงตีเบิ้ลจะมีประโยชน์อะไรเปล่านะหลบการโจมตีงุ้นงี้นะครับหรือไปอยู่ในทีม Universe ก็ได้นะครับทีมนี้ก็น่าสนใจนะครับมี LR เพียบเลยนะครับมี ตั้ง มีตัว support ชั้นดีนะครับผมแล้วก็สามารถใส่รีเบียนในทีมนี้ได้ด้วยนะ debuff ศัตรูนะครับรีเบียนก็เก่งไม่เบาเหมือนกันนะก็บวกพลังมีเปปปี้เกิลอยู่ 3 ตัว ก็ถือว่าใช้ buff ได้ก่อนเกือบครบอยู่นะก็พอโอเคอยู่อะทีมเนี้ยนะแล้วก็อีกทีมหนึ่งนะก็คือทีมสำหรับเล่นผ่าน Super Battle Road แบบ No Item นะมันมี Super Battle Road U6 อยู่ ซึ่งผมผ่านแบบ no item ไปแล้ว แล้วผมก็ใช้ทีมนี้นะครับผมก็ค่อนข้างง่ายง่ายทีเดียวครับบอสมันเอื้ออำนวยให้เราผ่านง่ายๆอยู่แล้วเนาะส่วนทีมที่จะเอามาผสมกับ Rapid Growth นะครับผมแบบ ผมว่าคุณผู้ชมลองจัดกันดูให้ผมแล้วกันนะลองคิดดูแล้วจะไปเอา Rapid Growth มาผสมอะไรยังไงนะครับ แต่ที่แน่ก็คือเอาเคฟล่าเดี๋ยวไปยืนตำแหน่ง 3 และอีกที่เหลืออีก 4 ตัวเนี่ย 4 ตัวนี้ก็ยืน rotation หลักนะครับผมแล้วก็ตัว sup อีก 1 ตัวนั่นเองนะครับผมก็น่าจะได้ทีมนี้พอเล่นได้สำหรับ Rapid Growth บวก U6 นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองลุยกันดีกว่าว่าทีมนี้นะครับผมกับ ด่าน legendary goku เนี่ยเราจะสามารถผ่านได้เร็วขึ้นหรือดีขึ้นขนาดไหนแล้วจะตีแรงไหมอะไรยังไงดีกว่านะครับไปลองลุยกันเลยดีกว่า โอเคครับผมแล้วก็มาอยู่ในด่าน legendary goku ครับและก็แน่นอนนะครับว่าเจ้าเคฟล่านะครับก็ไม่ออกมาให้เราเล่นนั่นเองนะครับผมก็ต้องพยายามจัด rotation หน่อยนึงนะครับผมซึ่งมันก็การที่มันแยกมันอยู่แบบอย่างเมื่อกี้นี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจริงๆถ้าเกิดว่าใน rotation นี้เราไม่คิดว่าเราจะชนะเจ้าโกคูได้เราควรจะเผื่อลูกแก้วเหลือไว้ให้เคฟราเก็บนะครับนั่นคือวิธีการเล่นที่ถูกต้องและน่าจะดีที่สุดนะครับแต่ไม่เป็นไร rotation ก็ถือว่าพอไหวอยู่ก็เสียดายที่ turn แรกไม่ได้ออกมานะทำให้การแปลงร่างเนี่ยมันไปอยู่ turn 2ทั้งคู่ซึ่งแย่แย่มากอะแย่ที่สุดแล้วเอางี้เป็น worst possible case เท่าที่เราจะสามารถ test เคฟราได้เลยนั่นคือโผล่ใน turn ที่ 2 ทั้ง 2 ตัวด้วยนะครับผมทุเรศชิบหายก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับตัวนี้นะเพราะว่า ครั้งที่แล้วเราเล่นไปเนี่ยคือบอกตรงเลยว่าเกือบหลับเลยนะถึงกับเกือบหลับเลยทีเดียวเล่นจนเบื่อเลยนะครับตัวเพื่อนนะครับผมตอนนี้ defense ตั้งต้นอยู่100,000นะฮะแล้วก็มันไม่ได้บวกอะไรมากไปกว่านี้แล้วมันก็มีบวก attack นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเราหาลูกแก้ว 6 ลูกไม่ได้นะครับก็แน่นอนว่ามันก็จะไม่สามารถบวกพลังได้เต็มที่นั่นเองนะครับผมซึ่งนะฮะมันก็เป็นเรื่องยากหน่อยนึงนะครับสำหรับการเก็บลูกแก้ว 6 ลูกนะต้องหาตัวเคลียร์แบบตัวที่ 1 ตัวที่2อ่ะแบบไม่ต้องการลูกแก้วอะไรเยอะแล้วก็มาเคลียร์ลูกแก้วให้ดีๆนะ จะดูดิว่าจะโดนเท่าไหร่โอ้โหเบาๆอยู่ตั้งต้นนะครับ1.6 ล้านนะครับ no support นะครับอยู่ในทีมที่ดีที่สุดแล้วก็คู่ลิงก์ที่ดีที่สุดนั่นคือ LR Kel Khalifa นั่นเองได้ถึง5ลิงก์นะครับผม กลับมา rotation นี้นะเดี๋ยวเราก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ตบๆพัวๆแล้วก็ผ่านไปเลยแล้วกันนะครับ เคฟรานี่ก็ มีประโยชน์ในการไปประคองบอลให้กับเพื่อนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราก็ส่งไปเป็นตัว sup อย่างเดียวแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมแล้วก็ได้แปลงร่างนะครับกับซูเปอร์ไซย่านเคฟรานั่นเองนะครับแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะเป็นการแปลงร่างดูแสนง่ายๆนะฮะซึ่งก็อย่างที่เห็นนะมีท่านวาโดสช่วยเปลี่ยนลูกแก้วเป็นสีรุ้งให้เนี่ยมันทำให้เก็บลูกแก้วได้อย่างง่ายดายแน่นอนนะครับผมแล้วก็ลิงก์นี่ก็ได้เยอะนะครับเพราะว่าขาดแค่ฟิวส์ไฟเตอร์กับ Power b i s o by God ซึ่งเป็นลิงก์ที่เอาไว้ใช้เล่นในทีมโพทาร่านั่นเองนะครับ defense อยู่ที่140,000เลยนะ แล้วก็ ยังสามารถไปได้อีกนะ defense นี่ยังไม่ได้อยู่ในขั้นสุดนะส่วน Attack ก็ยังต้อง stack ไปเรื่อยๆนะครับเก็บลูกแก้ว7ลูกอันนี้ก็จะได้ Attack เพิ่มอีก 50% เลย มาลองดูเป็นยังไงนะฮะส่วนท่านวาโดสนี่การเปลี่ยนลูกแก้วเป็นสีรุ้งแบบสุ่มนี่มันช่วยได้เยอะจริงๆนะฮะแล้วก็นี่นะครับเก็บลูกแก้วได้ก็มีโอกาสหลบเพิ่มอีก 50% 4 ล้านดาวรุ้งโอ้โห สำหรับแบบถ้าเกิดโผล่มาเร็วที่สุด turn 3ก็ถือว่าเป็น stat การโจมตีที่ น่าพอใจเลยทีเดียวนะน่าพอใจเลยทีเดียวแต่เสียดายที่ไม่ได้เบิ้ลนะ แล้วเจ้าโกคูก็ยังไม่ตายด้วย แต่ defense น่าจะน้อยไปหน่อยนะน่าจะเป็นจุดแหว่งตรงนี้นิดนึงนะเพราะว่า ความสามารถในการหลบงั้นเหรอ มันก็น่าจะดีใน Super Battle Road อยู่นะฮะ อันนี้เป็นตัวเราแล้วนะครับผม 55%นะของผมนะฮะ ฮะ นะฮะ เพราะว่าผมแลกมานะครับ <laughs> เปิดยังไม่เคยได้เลยนะครับ แล้วก็ยัด equip ไปในระดับหนึ่งด้วยนะฮะ เราน่าจะต้องไปยืนอยู่ในตำแหน่งหลังสุดหรือเปล่านะ เพราะว่าเราต้องให้ 2 ตัวนี้ stack ก่อนนะ ไม่งั้นเราจะเล่นไม่ไหวนะครับ เราจะไปตายทีหลังนะครับ ส่วนตัวพวกนี้นะโห defense นี่เอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่องกว่า <laughs> ตัวเคฟล่าอีกนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆมันก็น่าจะดีกว่าแล้วนะ แต่ก็เนี่ยฮะตัวนี้ตัว 2 ไม่ต้องการบอลมาก แล้วก็เขี่ยบอลไว้ให้ตัว 3 เก็บนั่นเองนะครับ ซึ่งทีมนี้มันก็จะมีการแบบคล้ายๆเหมือน auto heal ไว้อยู่แล้วนะ เพราะมันเป็นทีม stack โบราณโบราณนะ stack meta เก่าๆ ซึ่งถ้าเกิดว่า damage แบบไม่ cri อะไรเงี้ยมันก็จะช้ามากนะกว่าจะ connect ได้นะฮะ สู้แบบเล่นทีมโกฮังคาเมฮาเมห้า4ล้าน5 7ล้าน8ล้านอะไรอย่างงี้ดีกว่านะมันจมอยู่กับ damage แค่ล้าน2ล้านนี่มันค่อนข้าง slow ไปแล้วนะเคลตัวนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมในทุกๆทางเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดยืนอยู่กับ คาลิฟราเนี่ยมันก็จะสามารถการ์ดการโจมตีได้ ซึ่งมันไม่มีบอสตัวไหนห้ามเราการ์ดนะครับผมดีกับด่านที่เจอแบบบอสหลายๆสีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ2ล้าน3นะครับตัวผมนะ55%นะครับไม่มีตัว support นะฮะแล้วก็ลิงก์ก็ได้ประมาณ4ลิงก์นะครับผม แล้วก็เลือดเยอะนะครับ เราก็จะได้แปลงเป็น Super Saiyan 2 เคฟล่าอย่างรวดเร็วนะครับผมฉับพลันนะฮะโอ้โหกล้ามสวยเหลือเกินนะแม่คุณได้อยู่กับเคฟราด้วยนะโอ้โหครบเลยเนี่ยลิงก์น่าจะครบเลยโอ้โหเพราะว่าแบบมันเต็มเต็มเลยนะฮะแต่ว่า อย่างที่บอกนะครับผมเราต้องเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็พยายามเขี่ยลูกแก้วออกมา เพื่อหา 7 ลูกนะครับผม6ลูก6ลูกนะฮะนี่6ลูกอย่างงี้สบายๆเลยเพราะมีเคฟราตัวสีเหลืองหลังช่วยเปลี่ยนลูกแก้วให้ด้วยนะครับเราสามารถกด Active ได้เลยนะแต่ว่าผมยังไม่กดนะผมจะเก็บไว้ก่อนดีกว่าขอดู stat การโจมตีใน turn นี้ก่อนนะครับมันสามารถ ยั้งเอาไว้ก่อนได้นะมันไม่จำเป็นต้องรีบกดอะไรมากนะครับ defense อยู่ที่140,000 no support นะครับซึ่งเอาจริงๆน่าจะสูงสุดแล้วมั้งถ้าเกิดไม่มี support นะเพราะมันก็ไม่ได้บวกไปมากกว่านี้แล้วนะมันบวกแต่ attack อย่างเดียวนะฮะสำหรับดาวลุง ลิงก์ไม่เต็ม 10 ก็ตามทีเถอะแต่มันก็อยู่ในเลเวลที่โอเคนะผมว่าค่อนข้างที่จะเหม่นะเหม่นะฮะ เอาแบบแหมโอกาสหลบ 50% นะติดตัวนะ มีหลบ 50% ติดตัวแล้วยังไงนะเป็นสีแดงก็เหมือนจะดีอยู่แต่มันก็เหม่นะ ด้วยการที่มันต้องเก็บลูกแก้วเยอะนะครับผมเพื่อที่จะเอา additional attack นะมันก็เหลือแค่อย่างเดียวละอันนี้เราไม่จำเป็นต้องซีเรียสเรื่องเก็บลูกแก้วเยอะแล้วเพราะว่าการเก็บลูกแก้วเยอะแค่เป็นการเพิ่ม เป็นการการันตีที่จะได้ additional attack เฉยๆเท่านั้นเองนะครับ2ล้าน7นะครับ ยัง stack ไปได้อีกนะฮะแต่ก็เสียดายนะครับโกคูแม่งเจือกตายก่อนครับเลยไม่ได้ตีเพิ่มครั้งที่2นะครับโคตรเซ็งนะฮะ <laughs> โอเค turn นี้ก็ยังไม่มีตัวของเรามานะเพราะนั้นเราก็ stack แล้วเราก็ข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะโอเคครับแล้วตอนนี้ตัวของเราก็ได้แปลงเป็นซูเปอร์ไซยัน2กับเขาแล้วเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเลือดยังเต็มหลอดอยู่เลยนะฮะเคลคารินี่แบบว่าทั้งขยันทั้งหลบทั้งตีเบิ้ลนะครับเสียเวลาน่าดูนะครับแต่ตอนนี้เคลก็ตีได้แรงขึ้นนะถึง2ล้านแล้วทีเดียวนะเราก็ต้องยืนสลับวางอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่ามันช่วยไม่ได้นะครับอันนี้ไม่มีลูกแก้ว6ลูกนะครับก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะทำการตีเบิ้ลได้นั่นเองนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับให้ยืนไปข้างหน้าแล้วกันนะฮะตอนนี้ defense อยู่ที่ 138,000นะครับผมพอลิงไม่เต็มนะครับแล้วก็ no support ก็คงได้ประมาณเท่านี้แหละนะฮะดูซิว่าหลังจากเคลียร์ลูกแก้วตรงนี้ไปเราจะมี6ลูกให้เก็บหรือไม่นะครับ ก็ไม่มีนะฮะเพราะว่ามันยากนะ อย่าง <laughs> ที่ผมบอกไปนะคือถ้าเกิดว่ามันอยู่ใน rotation เดียวกัน2ตัวนี้คือบรรลัยเมื่อนั้นเลยนะครับผมเราให้ยืนเป็นตัวหลัก1ตัวอีกตัวหนึ่งเป็นตัวหมุนอย่างเงี้ยมันไม่ดีแน่ๆนะครับผมแล้วจะไม่รู้จะจัดทีมยังไงนะเอาจริงๆนะฮะมันก็ค่อนข้างจะขาดกันเกินทีเดียวนะเอาจริงๆถ้าเกิดเอาฮิตโตะมาทีมอาจจะดูแบบเข้าทีกว่านี้ก็ได้นะนี่ก็ไม่หลบไม้ตายนะครับตาม step เดิมนะครับหลบการโจมตีธรรมดาทุกอย่างนะครับแต่ไม่หลบไม้ตายถุย <laughs> นะฮะก็ถึงบอกไงครับว่าถ้าเกิดว่ามี การหลบแค่ 50% แล้ว defense แค่นี้นะครับคือแบบแหมดูโกคูตัวใหม่แบบ6ปีเนี่ยฮะคือเก่งกว่านี้เยอะนะครับติดตัวมาให้เลย 70% defense 160,000แล้วไม่ต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเริ่มต้นมา turn หนึ่งก็เก่งมหากาฬกว่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเคฟซ่าตัวนี้ค่อนข้างแย่มากๆทีเดียวนะครับไม่ค่อยน่าประทับใจเลยนะฮะ เราก็มาอยู่ใน turn ที่ลึกขึ้นนะครับแต่ก็เล่นเรียกได้ว่าเล่นอาจจะเล่นได้เร็วขึ้นนะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีเถอะนะครับผมมันจะแหมได้สักเท่าไหร่กันเชียวนะเอ้ยเอาเคลแย่งลูกแก้วเคฟราไปหมดเลยจะรอดเลย <laughs> ข้างหลังโดนโกคูตี 3-4 ทีนะครับผมมีแววตายนะครับเก็บลูกแก้วได้แค่ลูกเดียวนะก็จะรอดหรือเปล่าต้องมารอลุ้นไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ท่านเอาเคลไปแย่งลูกแก้วเกลี้ยงเลยฮะ <laughs> นี่เวิร์นมาให้ตายกันไปนะครับไอ้ข้างหน้านี่ก็เก่งเหลือเกินนะครับส่วนข้างหลังนี่ก็กากเหลือเกินนะคือก็รอ EZA นะครับถ้าเกิดว่าเคฟราตัวสีเหลืองเนี้ยมันได้ EZA ขึ้นมาเมื่อไหร่อ่ะแน่นอนเราก็สามารถจัด2 rotation ได้สบายนะก็คือ1 rotation มีเคฟรากับท่านวาโดสไม่ใช่เคฟรากับเคลคาริแล้วก็อีก1 rotation ก็เป็นเคฟรากับเคฟราด้วยกันนั่นเองนะฮะก็ลืนลิงก์ด้วยกันสบายใจเฉิบนะแต่ตอนนี้คือตัวนี้มันยังกากอยู่นะควรจะเก็บลูกแก้วแล้วได้สักประมาณแบบตีขึ้น1.5 ล้าน 1.8 ล้านอะไรอย่างนี้ได้บ้าง นี่คือเหมือนจะแบบได้อยู่แค่นี้เองนะแม้จะมีความสามารถในการตีเบิ้ลที่ดีก็เถอะแต่มันแบบไม่ได้ช่วยเลยเลยน่าจะเพิ่มแบบ Greatly Less Attack Defense อะไรเพิ่มมาหน่อย EZA มันดีๆขึ้นมาหน่อยนะครับผมโอ้โหโดนทีละ 50,000นะครับโดนไม้ตายนี่คงกลับบ้านนะฮะ โอ้โหรอดไปได้นะครับทีมโอ้ตายตายตายโดนเยอะเลยนะโอเคก็มาอยู่ใน turn ที่มี support อีกแล้วนะครับผมเราก็จะได้ทำการแบบว่าลองกด item ซิ เพิ่ม attack ให้เขาสักหน่อยสินะครับคุณเธอจะได้แบบดูดีมีราศีขึ้นมาหน่อยนะครับผมวันนี้มีตัว sup นะครับผมแล้วก็ได้7ลูกนะครับนี่ทำการเบิ้ลกันโจมตีไม้ตายครับก็ใช้คุ้มเลยนะจังหวะนี้นะฮะ ส่วนวาโดสนะฮะก็พยายามเก็บลูกแก้วเหมือนกัน ส่วนทันโอ้เราได้ลูกคันโหมดซะแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อะไรมันจะไวขนาดนั้นนะ เป็นทีมที่มีdefense stack ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับการเล่น stack มันตกยุคไปแล้วนะครับผมมันเป็นทีมที่แบบเสียเวลานะฮะพูดตรงๆนะ มันควรจะเป็นตัวแรงๆตีผัวอะไรอย่างนี้จบมากกว่านะ ก็ถือว่าน่าเบื่อน้อยลงนะน่าเบื่อน้อยลงนะเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราเล่นเนี่ยเป็นฮิตโตะตัวหนึ่งแล้วก็เคลคาริซึ่งตีแบบไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ตัวนี้มาตัวหนึ่งแบบเพื่อนดาวลุงเนี่ยแล้วมีตัวเราอีกตัวหนึ่งเนี่ยค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะแล้วก็ rotation นี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการนะฮะกด Active Skill ดูแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ตอนนี้ลูกแก้วดูไม่ค่อยจะเป็นใจอะไรเท่าไหร่เลยนะครับผมต้องพยายามแบบว่าหาตำแหน่งเขี่ยลูกแก้วไปหน่อยนะแล้วเราก็มีผลของ ไอเทมบูมาอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวต้องลองสุ่มดูว่าจะเป็นยังไงครับแหมแกแข็งแกร่งนะแต่ข้าแข็งแกร่งกว่า เดี๋ยวจะเป่าแม่ให้ปลิวเลยนะครับผม <laughs> เปลี่ยนลูกแก้วเป็นไงครับ ค่อนข้าง แย่เลยทีเดียวนะฮะต้องบอกตรงๆนะฮะนี่คือการเปลี่ยนลูกแก้วเลยนี่นะฮะโอ้โหโคตรแย่เลยนะครับเก็บเขียวอันนี้น่าจะตกลงมาแค่5ลูกอยู่ดีนะถ้าเกิดว่าไม่ได้อะไรนะเก็บอันนี้อาจจะมีลุ้นกว่าโอ้โหเปลี่ยนลูกแก้วเป็นการสุ่มนะฮะเพราะงั้นก็เลยแย่มากๆเลยนะครับไม่ได้ผลไม่ได้เก็บ ครบแบบว่า7ลูกเอ้ย6ลูกนะครับผมก็จะ7อีกแล้ว6ลูกนะครับผม ทำให้มันไม่สามารถตีเบิ้ลได้นั่นเองนะครับก็เอายืนตำแหน่ง3ไปแล้วกันนะฮะไปพึ่งความสามารถตัวเพื่อนดูเราก็จะได้รับการบัฟเพิ่มนิดนึงนะครับแล้วก็ตีเข้าทุกสีด้วยเปลี่ยนลูกแก้วซึ่ง <sighs> เปลี่ยนแย่นะสุ่มเปลี่ยนนะครับไม่ได้เปลี่ยน2สีด้วยอ่ะแย่เลยอ่ะ ค่อนข้างแย่นะครับผมไม่ชอบนะครับซึ่งก็ดีแล้วที่เปิดไม่ได้นะครับดวงไม่ได้ไม่มาสมพงกับตัวกากนี้ก็ถือว่าโอเคนะเป็นอีกหนึ่ง Dokkan Fest ที่ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับสำหรับเคฟล่าผมบอกเลยนะฮะใครที่ดูนะครับไอตัว EZA เก่งกว่าเยอะ <laughs> นอกจากจะแบบยืนแบบกาดเกิดแล้วคือมีหน้าที่แค่แบบมาแบบเป็นหัวหน้าทีมอย่างเดียวป่ะนี่ดูเบิ้ล3ครั้งอย่างง่ายดายนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ easy นะครับ แล้วก็คลิกเยอะด้วยนะฮะอย่างเก่ง ก็เดือดนะครับมีแค่2ล้านเองนะฮะ What <laughs> What ต่อให้ตัวนั้นมา stack เยอะก็เหอะมันนี่ Dokkan Fest นะเว้ยนั่นมันตัวธรรมดาเลยนะไม่ได้ ECO EZA อะไรเลยนะ แม้จะดาวลุงโอ้โหโดนตีด้วยโคตรกากเลยนะ ไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจจริงๆนะผมบอกตรงๆเลยนะฮะมันเฉยๆมากเลยนะ ส่วนตัวเพื่อนเดี๋ยวเราจะเก็บไว้นะก็อย่างที่เห็นนะแม้มีเคฟล่ามาช่วยเปลี่ยนลูกแก้วก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นเท่าไหร่นะครับมันก็ต้องพึ่งดวงอยู่ดีนะแล้วโชคดีไม้ตายตกใส่ เคลคาริพอดีนะจะหลบป่ะ ไม่หลบนะครับโดนไปแค่70,000 มาหลบทางการโจมตีธรรมดาอีกแล้วนะครับโคตรขลังเลยครับการหลบของแม่งของเกมนี้นะครับผมไม้ตายมีไว้โดนนะครับ <laughs> ธรรมดามีไว้หลบนะครับผมไม่ตายเถอะ แล้วก็น่าจะ KC เก็บไปนะครับอด stack ไปก็ไม่เป็นไรนะครับผมมันจะได้เร็วขึ้นนะแต่มันจะเร็วขึ้นหรือวะ ตอนนี้ก็มาสู่ร่าง blue แล้วต่อไปก็หัวดำแล้วนะ เหมือนจะกระจียังจะช้าอยู่ดีอะไรนะ มานะครับผมหัวดำนะแต่ว่า turn นี้มันไม่มีตัวอะไรมากเดี๋ยวเราก็จะลองพยายามตีให้มันผ่านๆไปก่อนแล้วกันนะฮะเอาแล้วนะครับผมมาอยู่ใน rotation เคฟรา2ตัวอีกแล้วนะครับผมช่วยกันแย่งลูกแก้วเข้าไปนะแต่ตอนนี้ต้องหาลูกแก้วก่อนนะครับโอเคโชคดีมี6ลูกอยู่นะก็เอาตัวเพื่อนนำไปแล้วกันนะฮะก็ยังไม่ต้องกด Active นะครับผมแล้วก็มันยังสามารถเก็บได้อยู่นะแล้วก็เอาอันนี้ไปแล้วกันนะเคลคารินะครับผมแล้วก็ตัวเรานะครับสามารถหา6ลูกได้ไหมไม่ได้อีกแล้วนะฮะก็เอาแค่นี้ไปแล้วกันนะเพราะว่ายังไงมันก็ไม่โดนอะไรข้างหลังอยู่แล้วตัวเพื่อนน่าจะตีได้เท่าไหร่แล้วกันเชียวนะครับ defense ในสำหรับด่านโกคู หลบ 50% ไม่ทำงานเท่าไหร่ด้วยนะมันไม่ได้จะพึ่งพาได้เลยนะ3ล้านเองนะ <laughs> ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ยังเพิ่งจะ3ล้านนิดๆอะไรเงี้ยเหรอฮะ อยู่กับตัวลิงก์ดีๆนะแม้จะไม่มีตัว support ก็เถอะนะอีกอย่างผมไม่ชอบเอาเคลม่วงมานะครับบางคนก็แบบเอา support เคลม่วงมาใส่อะไรในทีมแบบเล่นมานะครับแต่ผมว่ามันเล่นไม่ได้จริงฮะเคลม่วงนี่คือแบบคือมันก็ทำให้การเล่นมันค่อนข้างที่จะแบบต้องระวังมันพิเศษหนักกว่าเดิมนะเอาทันวาโดสมาดีแล้วนะ โอ้โหแล้วอุตส่าห์หลบไอ้ KC อีกนะก็มาอืดเอาร่างนี้จนได้นะเพราะว่าโกคูมันดันหลบเก่งนะมันดันหลบถ้าไม่ตาย KC เรานะ LR โอ้โห ความหวังหนึ่งเดียวของเรานะครับตีเบิ้ลอีกทีหนึ่งหลบอีกไหมไม่หลบโอเคนะฮะแต่ก็มันจะนานตรงนี้แหละ KC เนี่ย ตีเอาตีเอา กว่าจะจบ อย่างกับหนัง <laughs> โคตรหนังมาราธอนเลยนะฮะโอ้โห ดีหลบเก่งหน่อยนึงมา2ล้าน <laughs> 55% stack attack <sighs> ผมว่านะ ใช้เวจิต้าตี4ล้านสนุกกว่าเยอะเลยนะฮะแบบนี้มันไม่สนุกเอาซะเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราลองข้าม turn นี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคครับในที่สุดเราก็เชือดโกคูสำเร็จนะครับ <laughs> ร่างหัวดำเนื้อมาจนถึงร่างหัวขาวจนได้แล้วนะครับตอนนี้เราก็มีตัว support ด้วยนะฮะแล้วเราก็จะลองกด Active Skill ของคุณเธอดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะแปลงร่างเพิ่มพลังเรียบร้อยนะครับก็เป็นการ buff เพิ่มขึ้นมานะครับอย่างที่บอกไปนะฮะ activate มาแล้วแล้วก็ทำให้เปลี่ยนลูกแก้วแล้วก็ตีเข้าทุกสีแค่นั้นนะครับไม่ได้มีการบวก attack อะไรเพิ่มนะครับผมก็มันก็เท่านั้นแหละ สุดท้ายก็ได้ลูกแก้ว7ลูกนะครับผมแล้วก็ตีเข้าลูกสีไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะ buff ด้วย item บูมาเพิ่มอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเพื่อการลดความน่ารำคาญนะครับเราจะเอาโกคูมันออกจาก rotation นี้ไปเลยนะครับเสียเวลาเรานะฮะแล้วเราก็ให้เคลคาริตีไปเยอะๆนะครับวาโดสก็ตีได้ก็ตีตีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ซีเรียสดูนะมีตัว sup นะครับ4.7 ล้านนะครับผมนะฮะ ก็มี attack แบบเพิ่ม buff จากบูมานะครับแล้วก็มีตัว sup อย่างวาโดสนะครับก็คีน่าจะค่อนข้างเก่งอยู่ได้รับการตีเบิ้ลการันตีนะครับผมก็ทำให้ damage โดยรวมดูดีนะครับถึง10ล้านได้เลยนะ แล้วก็ถ้าตีอีกทีนึงก็เป็น15ล้านมีไหมไม่มีนะครับขนาดนี้เพื่อนดาวลุงแล้วนะอัดเบิ้ลมา16นะครับ เคลคาริก็5ล้านเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็การันตีกันตีไม้ตาย2ครั้งเช่นกันนะแล้วก็อาจจะมีแถมอีกด้วยนะเพราะนั้นในมุมความเก่งกาจยังไง LRKC ก็เก่งกว่าแน่นอนนะครับสำหรับเทียบกับตัว Dokkan Fest KC ผมนี่ 55% ด้วยนะ <laughs> เก่งกว่าแบบชัดเจนไหม นะ damage output อาจจะพอๆกันนะเพราะว่ามันเป็นตีกันตีธรรมดาละอีก 2-3 ครั้ง นะฮะ3ครั้งเข้าไปก็เพิ่ม stack defense แล้วก็โอกาสหลบที่แน่นอนนะครับผมโอกาสหลบที่เยอะกว่านะหลบได้ถึง 66% นะ ก็พูดได้เลยว่า KC ดีกว่าแต่ว่า ก็หัวขาวนี่ก็โดนเอาไปไวเหมือนกันนะถ้าเทียบกันแล้วนะครับแล้วก็ใน rotation นี้โอเคเราก็จะมีตัวของเราด้วยแล้วก็ จะมีตัวนี้นะครับผมนี่เคลที่ stack เคลคาลิฟาที่ stack defense มาเยอะมากเลยทีเดียวนะทำให้โหดมากเลยแต่เดี๋ยวเราจะให้เจ้าเคลมายืนข้างหน้าแล้วกันเพราะกัดกันโจมตีได้นะครับโหดเหลือเกินนะความสามารถนะฮะอันนี้เก็บลูกแก้วแบบทิ้งไปเลยนะฮะเพราะว่าแบบช่างหัวมันแล้วตัวเราไม่ต้องเอาแล้ว <laughs> ตีไปก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ ให้คาลิฟ่าเก็บเยอะๆดีกว่านี่3.3 ล้านแล้วอ่ะ เป็นตัวแบบแนวท่านเป็นนับแนว stack เดียวกันนะ defense ก็โหดกว่าเยอะนะครับแล้วก็ ตีเบิ้ลได้ถึง3ครั้งโดยที่แบบไม่ได้ต้องเก็บลูกแก้วอะไรมีเงื่อนไขมากเอาจริงกลายเป็นไอตัว TUR บ้านๆอย่างนี้แม่งเก่งกว่าได้ไงวะนี่มันก่อนรวมร่างเลยเนี่ยขอแค่เงื่อนไขมันเข้าง่ายๆอย่างแค่ยืนข้างคาลิฟ่าแค่นี้นะซึ่งเป็นแบบคู่หูคู่โหดสุดๆเลยนะแล้วดูเดี๋ยวดูโกคู UI ตีใส่นะครับมันกาดทุกการโจมตีด้วยนะครับโดนหลัก10 100% นะไม่มีทางที่โกคู UI จะตีเข้านะครับ <laughs> 2หลักนะครับผม96 damage โคตรแรง <laughs> ดีกว่าเยอะอ่ะนี่คีด้วยนะเนี่ยโอ้โหนี่เล่นโอ้โหเบิ้ลเราจะเอาตายนะ2ล้านแล้วนะแต่คาลิฟ่าก็เฉยๆนะมีดีที่แบบหลบลิงหลอกเจ้านะแต่ว่าในเรื่องของ damage output ก็ค่อนข้างต่ำอยู่ดีแหละ2.3 ล้านแบบตัวเรา เพิ่งจะแค่นี้เองนะแม้ว่าจะไปอยู่ใน rotation 3บ่อยๆก็เถอะ แต่แบบค่อนข้างแย่เลยนะฮะมัน Dokkan Fest แท้ๆนะควรจะแบบ4ล้าน5ล้านนี่แล้วนะแล้วดูโกคูตีเดียวโอ้โหอย่างหนักเลยนะ แย่จริงๆเลยอ่ะมาใน rotation ที่น่าจะสุดท้ายแล้วนะครับเราจะให้ตัวเราเนี่ยแหละครับปิดนะฮะนี่เก็บลูกแก้ว8ลูกไปเลยทีเดียวเอาให้มันทะลุโลก ส่วนตัวข้างหลังผมว่าไม่โดนตีหรอกเพราะว่า น่าจะไปไม่ถึงนะ 12,000นะฮะ defense ก็เท่าเดิมแหละมันไม่ได้เพิ่มนะครับ3ล้าน4นะครับนี่คือequip ไม่มีแล้วนะครับไม่มี item แล้วแล้วก็ไม่มีตัว sup ด้วยนะครับแล้วก็ได้เท่านี้นะฮะ แล้วก็เบิ้ลอีกทีหนึ่งอีก3ล้าน5ก็ทำให้ output มันดูดีเพราะมันการันตีการเบิ้ลไม้ตายด้วยแต่การเก็บลูกแก้วอย่างเดียวเลย นะฮะนี่เปรี้ยงหลบไปต่อยไปตายได้นะครับจบด่านโกคูในตำนาน26 นาทีนะครับผมไม่รู้เป็นนานอะไรขนาดนี้นะครับผมโอ้โหตายแล้วมันย้อนกลับไปในยุค3ก๊กชัดนะครับผมสำหรับการเล่นทีมเคฟราตัวนี้นะฮะก็สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเคฟราตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นDokkan Fest ที่ค่อนข้างน่าผิดหวังอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่น่าจะไม่มีที่ให้ไปใส่ในทีมจักรวาลด้วยซ้ำเนะเพราะว่าหิวลูกแก้วเหลือเกินนะครับผมก็ต้องรอ EZA ของเคฟราสีเหลืองตัวนี้อาจจะช่วยให้ดีขึ้นน่าเล่นขึ้นบ้างนะครับในทีมจักรวาลนะคือแบบเคฟรามันดีแล้วก็ยืนคู่กัน แบบไม่ต้องสนใจใครเอาไปเป็นลูกทีมอะไรเงี้ยคือตอนนี้เอามาเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยก็ได้แค่ทีม U6 อย่างเดียวแหละ rapid growth แม่งทีมโคตรกากนะครับผมอ๋อสำหรับการรีวิวก็จบลงในเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครใช้เคฟราดียังไงนะครับผมก็ช่วยบอกผมด้วยนะวิธีการเล่นตัวนี้นอกเหนือจากนี้นะสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ